สามสองหนึ่ง
เอานะคะต่อไปนี้เขาจะเป็นการเริ่มนับคะแนน
นับคะแนน
นะคะ เพื่อคัดเลือกประธานกปสตระดับตำบลของตำบลโนนธาตุเฮานะคะสิเป็นเฮาใส่วิธีรับนะคะอ่า โอเค เทีย
เอาแค่นี้เหรอ
ถอยมาทาง
เอาเริ่มเลยครับเริ่มเลยทีนี้ครับจับเลย
อ้าว
เอาเริ่มจับเลยมา
เอาคลี่ออกมาแล้วก็เปิดมาแล้วก็โชว์ด้วยโชว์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 
เบอร์สาม เบอร์สามชดา
คุณแม่เชื่อไปทางคุณอ่ะ
สามสี่มา
พรเกียรตินอก
สามเอา
อ่าเบอร์สาม
ดี
โชว์หันหน้ามาข้างหน้าเนี่ยเนี่ยครับหันหน้ามาข้างหน้า
ตอนนี้
เออ
บัตรดีเบอร์สอง
อืม เอาแล้ววะ อ่าต่อไป
บัตรดีเบอร์สาม ชดาพร เบอร์สามนางชดาพร เบอร์สามชดาพร เบอร์สาม ชดาพรเกียรตินอก
<laughs>
เบอร์สามค่ะ
ไปสั่งก็อย่างไรมองเลยเบอร์สาม
เบอร์สามค่ะ เบอร์หนึ่งมะลิพรหมประเสริฐ เบอร์หนึ่งมะลิพรหมประเสริฐ เบอร์หนึ่งมะลิ สามชดาพร หนึ่งมะลิ เบอร์สามชดาพร หนึ่งมะลิ หนึ่งมะลิ เบอร์สามเจษฎาพร
เจตนาพร
เจษฎาพร
เบอร์สี่เจตนาพร
มันเจืออีกไหม อันนี้เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สาม มันบ่มี เบอร์หนึ่งมะลิ เบอร์สามชฎาพร
<laughs> อารวมคะแนนครับ <laughs> ผลคะแนนเป็นยังไงครับ
ครบยี่สิบสองพอดีไหมรวมแล้ว
อ้าวท่านกำนันประกาศผลคะแนนหน่อย
รวม
สามหนึ่งสอง
อ่าประกาศมา หันมาข้างหน้าหน่อยครับ
ผลนะครับการนับคะแนนนะครับ เบอร์สามคุณจราพรเกียรตินอกนะครับได้สิบสามคะแนนนะครับเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่หนึ่ง เบอร์หนึ่งคุณมาลีพรหมประเสริฐนะครับได้ลำดับที่สองได้เจ็ดคะแนนนะครับ เบอร์สองนะครับคุณดรุณีนะครับอุทัยประดิษฐ์ได้ ลำดับที่สามครับ
เป็นอันว่า
เป็นอันว่านะครับหมายเลขสามคุณจราพรเกียรตินอกได้เป็นผู้ รับคัดเลือกนะครับเป็นตัวแทนของระดับ เป็นประธานนะครับในระดับ ตำบลโนนธาตุนะครับของเรานะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
อาโชว์ตัวหน่อยครับ มาโชว์ข้างหน้าก็ได้มา
มาขอบคุณพี่น้องก้อนที่
มาขอบคุณหน่อย
ไปเลี้ยงน้ำคนนั่นนะ
<laughs>
ใกล้เลย
อ้าว
หมูเด้อไปเลี้ยงหมูไปขาหมูปัน
อ่าโอเค